สวัสดีครับคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆเช่นเคยที่จะนำเสนอ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอ ยี่สิบ ลักษณะของผู้ที่เป็นเทวดาลงมาเกิด คุณผู้ฟังครับ ตามความเชื่อของศาสนาพุทธ ในความเชื่อของศาสนาพุทธ มนุษย์เป็นภพภูมิเดียวที่สามารถฝึกฝน ปฏิบัติตนจนบรรลุธรรมมรรคผลได้ หรือดับทุกข์ ดับกิเลส หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถบวชเป็นพระ แต่ภพภูมิอื่นๆ แม้จะอยู่สูงกว่ามนุษย์ มีกิเลสน้อยกว่า มีบุญมากกว่ามนุษย์ แต่ก็ไม่สามารถเข้าสู่กระแสนิพพานได้ ดังนั้นจึงมีความเชื่อที่เรามักได้ยินว่าเทวดามาเกิด ซึ่งก็เป็นจริงที่ท่านอาจลงมาบวชเป็นพระในศาสนาพุทธ เพื่อบำเพ็ญเพียรให้หลุดพ้นจากทุกข์จากกิเลสเข้าสู่กระแสนิพพานในที่สุด วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel ขอนำเสนอ ยี่สิบ ลักษณะของผู้ที่เชื่อว่าเป็นเทวดาลงมาเกิด เขาเหล่านั้นดูมีความสงบ สำรวม เพียบพร้อม ใครๆก็ยกย่องและนับถือให้เป็นครู เป็นที่ปรึกษา หรืออยากเป็นมิตร อยากเข้าใกล้แล้วสบายใจ ลักษณะของชายหญิงที่มีความสงบ ยี่สิบ ประการมีดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้ไม่โอ้อวด สอง เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว สาม เป็นผู้พูดด้วยปัญญา สี่ เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญ ห้า เป็นผู้ไม่หวาดหวั่น หก เป็นผู้มีวาจาสำรวม เจ็ด เป็นผู้มีความอดทน รอคอยได้ แปด เป็นผู้ไม่บ่น เก้า เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน สิบ เป็นผู้มีสติทุกเมื่อ สิบเอ็ด เป็นผู้ไม่มีโทษอันทำให้มืดมัว สิบสอง เป็นผู้ไม่มีอคติในธรรมทั้งหลาย สิบสาม เป็นผู้วางตัวเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงฝ่ายใด สิบสี่ เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเสมอเขา สิบห้า เป็นผู้เกรงกลัวต่อการทำบาป หรือทำชั่วเบียดเบียนผู้อื่น สิบหก เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าวิเศษกว่าเขา สิบเจ็ด เป็นผู้ไม่เศร้าโศก เพราะสัตว์และสังขารที่เสื่อมไป สิบแปด เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าต่ำกว่าเขา สิบเก้า เป็นผู้ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกว่าเป็นของตน ยี่สิบ เป็นผู้ศึกษา สนใจ ค้นคว้า และเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา คุณผู้ฟังครับ หากท่านพบเจอคนที่มีลักษณะหรือนิสัยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ขอให้อยู่ใกล้ เรียนรู้จากเขา ปฏิบัติตามเขา สนับสนุนเขา รับฟังเขาหรือหากท่านเองเห็นว่าลักษณะนิสัยทั้ง ยี่สิบ ข้อนี้ดี และท่านยังขาดอยู่ ก็ลองเติมเต็มทีละข้อละข้อ เชื่อว่าหากท่านทำได้ ท่านก็มีโอกาสที่จะไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ หรือถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์ที่มีปัญญา มั่งมีในหลายๆด้านแน่นอน และสุดท้ายนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel ในการทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณครับ